สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดสมูทตี้จ้า มาเฮ็ดน้ำปั่นเนาะจ้าบลูเบอร์รี่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่แหละจ้าพี่น้อง ผลไม้ยายจิ๋วก็บ่มีเนาะจ้าบ่ได้ไปซื้อของ ก็สิมีกล้วยนี่แหละจ้ากล้วยหอม ทำเท่าที่มีเนาะจ้ะ ใส่กล้วยหอม สิใส่สองหน่วยก็คือสิหลายโพด ปริมาณตามชอบเลยจ้า เสร็จแล้วก็สิเป็นบลูเบอร์รี่จ้ะบลูเบอร์รี่ที่ยายจิ๋วเฮ็ดใส่แพ็คไว้เมื่อวานนี่เนาะจ้ะใส่ช่องฟรีซไว้ เอาออกมาจากช่องฟรีซให้เพิ่นละลายหน่อยหนึงจ้ะ หลายใส่หลาย ใส่เกลือจ้ะ นิดหน่อย เพิ่มความนัว หวานอย่างเดียวก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง ต้องเค็มหน่อยหนึ่ง ความหวานเนี่ยจิ๋วก็สิใส่ น้ำผึ้งจ้ะ ขออภัยในความเล็บดำด้วยจ้ะพี่น้อง ที่จิ๋วไปเก็บบลูเบอร์รี่เมื่อวานเนี่ย ล้างบ่ทันออกอยู่ หวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่มักจ้า เสร็จแล้วจิ๋วก็สิเติมน้ำเย็นลงไปจ้ะ ปิดฝาปั่นเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เตรียมเสิร์ฟกันเลยจ้า มาจ้ะพี่น้อง สีสวยๆจ้ะ จิวก็สิกินคู่กับไอติมจ้ะ อันนี้เป็นไอติมเชอร์รี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ตักไอติมใส่หน้าเพิ่นเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบลูเบอรี่สมูทตี้เนาะจ้ะ กินกับไอติมเชอร์รี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบลูเบอรี่สมูทตี้เนาะจ้ะ ใส่กล้วยหอม แล้วก็กินคู่กับไอติมจ้า มาจ้ะพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพแซ่บๆนำกันจ้า